มีเพื่อนๆผู้ป่วยหลายๆคนนะครับมีคำถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าในผลิตภัณฑ์ P-FLOW เนี่ยมันมีสารสกัดอะไรมีงานวิจัยรองรับไหมวันนี้ผมจะมาตอบคำถามนี้กันครับผมได้รวบรวมสารอาหารที่จำเป็นนะครับเข้าไปจัดการแก้ไขฟื้นฟูภาวะต่อมหมากที่มันโตไปแล้วมันมีงานวิจัยรองรับนะครับทุกตัวทุกสารสกัดที่ผมเลือกเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์ P-FLOW เลยครับสารสกัดจากเมล็ดฟักทองสารสกัดจากเมล็ดแฟลกมีการทดลองพบว่านะครับลดภาวะอักเสบบวมโตต่อมลูกได้โดยตรงยังมีคุณสมบัติในการขับน้ำปัสสาวะได้ดีอย่างด้วยลดภาวะเสื่อมของไตเสื่อมรวมถึงกระเพาะปัสสาวะหรือทางเดินปัสสาวะติดเชื้อได้ดีมากๆครับและนอกจากนี้สารสกัดจากเปลือกกล้วยหรือผงกล้วยครับช่วยลดนะครับภาวะอักเสบบวมโตของหมากได้โดยตรงยับยั้งกระบวนการเปลี่ยนของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับที่จะถูกเปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมนไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนซึ่งไอฮอร์โมนตัวนี้มันจะไปกระตุ้นทำให้ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันยิ่งบวมยิ่งโตยิ่งอักเสบยังส่งผลที่ทำให้ผมร่วงครับหัวล้านครับสารสกัดตัวต่อมาครับก็คือแร่ธาตุสังกะสีครับเป็นรูปแบบ nano zinc กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดครับเม็ดเลือดแดงที่มีวิตามินแร่ธาตุนะครับรวมถึงออกซิเจนนะครับลำเลียงไปที่อวัยวะเราได้ดียิ่งขึ้นครับมันจะทำให้ลดภาวะบวมโตอักเสบได้โดยตรงเลยสมรรถภาพทางของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้ดียิ่งขึ้นครับและสารสกัดตัวสุดท้ายตัวไลโคปีนจากมะเขือเทศครับมีงานวิจัยเยอะมากมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วครับลดและป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมนั่นเองครับดังนั้นนะครับผู้ชายทุกคนมีโอกาสเกิดต่อมลูกโตแทบทุกคนครับถ้าเราอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเพราะนั้นเราไม่ต้องรอให้เกิดก่อนครับเราสามารถป้องกันป้องปรามแก้ไขด้วย P-FLOW ครับ